ได้ง่ายๆ กรุงเทพนี่ อยู่กันยี่สิบปีก็ยังบางคนไม่รู้จักชื่อกันเลยหัวซอยท้ายซอย
อ่า อันนี้เรารู้จักกันเกือบหมดแล้วนะ
อันนี้รู้จนแฟนผมบอกว่าทำไมคุณทักเขาไปมั่วเลยหมดเลยบอกก็รู้จัก
เออ เออก็เราไปนั่งวงตอนเช้าเนี่ยวันอาทิตย์เรารู้จักแล้ว
ก็รู้
โครงการส่วนมากซื้อที่ดินเสร็จแล้วก็
ก็แล้วกัน
แยกย้ายกันอยู่อะนะคะ
อ่า
อืม
คุณจะขอคุณก็ขอคุณจะต่อก็ต่อไม่เกี่ยวกันแล้วตอนเนี้ย
คนก็ต่างคนต่างอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ก็เหมือนแบบว่า
อืม
เออ ดีได้เจอกันได้ทักทายกันได้รู้จัก
จริงๆเราต้องการหาเพื่อนมากกว่า
ใช่
ตื่นขึ้นมาตอนเช้ากินข้าวปากซอยร้านเดิมเมืองใหญ่วุ่นวายเหลือเกิน อยากเดินริมป่าชายเขา กรุงเทพรถมันก็ติด อยากมีชีวิตเบาๆตื่นมาได้ทำกับข้าวจากผักที่เราปลูกเอง ฝันอยากมีที่ดิน ทำกินไม่ไกลกรุงเทพไม่ต้องมีมากมายสบายหนึ่งไร่เศษเศษมีบ้านเล็กไว้คอยพักกายปลูกไม้เป็นอาณาเขต ลานหญ้าเลี้ยงสัตว์พร้อมเสร็จ มีเน็ตให้ดูออนไลน์ ฝันอยากมีที่ดิน ทำกินไม่ไกลกรุงเทพไม่ต้องมีมากมายสบายหนึ่งไร่เศษเศษมีบ้านเล็กไว้คอยพักกายปลูกไม้ เป็นอาณาเขต ลานหญ้าเลี้ยงสัตว์พร้อมเสร็จ มีเน็ตให้ดูออนไลน์
สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับพี่วิทย์ครับจากเพจ บ้านสวนวิวเขาแล้วก็ออมที่ดินกับพี่วิทย์นะครับ วันนี้ ผมมาอยู่ที่เฟส เจ็ด อี นะครับโครงการบ้านสวนวิวเขาในเฟส เจ็ด นะครับซึ่งที่นี่ตั้งอยู่ที่ ตำบล สระลงเรือนะครับอำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็ระยะทางจากกรุงเทพหมายถึงว่าจากเซ็นทรัลเวสเกตมาถึงที่นี่เนี่ยประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะหนึ่งร้อยยี่สิบสองกิโลซึ่งมันจะใกล้กับตัว อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับออกจากอู่ทองมาประมาณสิบห้ากิโลเมตร แล้วก็ถ้าเราขับรถมาที่นี่ใกล้สุดก็คือมาเส้นทางสุพรรณบุรีนะครับ ก็วันนี้เนี่ยจะมาพามารู้จักกับ คุณเก๋กับคุณนุชนะครับซึ่งมาอยู่ที่นี่เนี่ยจะเห็นว่าข้างหลังนะครับบรรยากาศภูเขารอบนะฮะแล้วก็ได้ยินเสียงนกไหมฮะ เสียงนกพวกนี้เนี่ยนี่คือทั้งหมดที่อยู่หลายครั้งเนี่ยข้างบนภูเขาเนี่ยเราก็จะเห็น นกเกี่ยวอะไรเข้ามาบินอยู่นะครับสูงๆก็เป็นธรรมชาติวันนี้เนี่ยอยู่เราอยู่ในที่นี่ ปลายเดือนมกราคมแล้วนะเพราะฉะนั้นก็จะเริ่มเข้าหน้าแล้งนิดหนึ่งบรรยากาศก็จะเห็นจะเป็นบรรยากาศหน้าแล้งที่นี่กลางวันก็แน่นอนนะมันก็ร้อนหน่อยแต่ว่าตกเย็นอย่างเงี้ยบรรยากาศชิลๆสบายครับวันนี้ก็จะมานั่ง หลังจากถ่ายทำเสร็จทุกครั้งนะครับปาร์ตี้เล็กๆกับกับ เจ้าของบ้านแล้วก็อาจจะมีเพื่อนบ้านของบ้านสวนวิวเขาเนี่ยใกล้ๆกันเราก็มารวมตัวกันนะครับก็เป็นบรรยากาศประจำของ เกือบทุกวันเสาร์ของของที่นี่ของของลูกค้าเราที่มาที่นี่กันนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนว่าทำไมพอ เลิกงานวันศุกร์ตอนเย็นก็ขับรถมาอย่างคุณเก๋นะครับเท่าที่ฟังดูก็คือเมื่อคืนเนี่ยขับมาตอนสี่ทุ่มก็มาวันนี้ทั้งวันมาอยู่ที่นี่แล้วก็มีการขุดบงขุดบ่ออะไรกันด้วยนะครับหลายคนก็อาจจะมาวันเสาร์เช้าก็แล้วแต่สะดวกนะครับแต่หลายคน พอมาอยู่ที่นี่แล้วก็ ทุกๆวันเสาร์ทุกๆวันหยุดก็อยากจะมาที่นี่กัน งั้นเดี๋ยววันนี้เราไปเจอคุณเก๋กันเลยครับเชิญครับผม คุณเก๋สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ขอบคุณมากสำหรับเวลาที่ให้พวกเรามาเจอในวันนี้เนาะแล้วก็ พอเสร็จอาจจะมีปาร์ตี้เล็กๆตามสไตล์ของบ้านสวนวิวเขา
อ่าได้ ได้ได้ได้
ก็ คุณเก๋มาถึงที่นี่เมื่อคืน
เมื่อคืนสี่ทุ่มครับ
สี่ทุ่ม วันศุกร์
ก็เลิกงานมาก็ขนกันมาเลย
ก็ภรรยามาด้วยลูกมาด้วยเนาะ
มาด้วย มาด้วยครับ
ก็ทำไมถึงมาตั้งแต่สี่ทุ่มทั้งคืนทำไมกลางคืนต้องต้องต้องขับรถออกมา
ผมอยากได้บรรยากาศเช้านั่งดริปกาแฟ
อืม
<laughs> ชอบแบบนั้น
เออ
ถ้ามาแบบสายๆมันก็ร้อนอ่ะ
อ่าอ่า
อ่าที่นี่ก็รู้ว่าแบบว่าเช้าจะอากาศดีมาก
อ่า
ก็เลยอยากได้ตรงนั้น
เพราะว่าถ้ามาวันเสาร์เราได้แค่วันเดียว
ใช่ใช่อันนี้มันได้สองคืน
ได้สองคืน
ใช่ใช่
อืม
เราไม่ต้องรีบมากครับ
ครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวให้คุณเก๋แนะนำนิดแนะนำตัวนิดนึง
ครับ
เป็นใครอยู่ที่ไหนทำงานอะไรอยู่
อ๋อของผมผมเป็นธุรกิจส่วนตัว
อืม
ค้าขายแต่ว่าของแฟนทำงานบริษัทครับ
อ๋อเป็นเป็นค้าขายพวกอะไรเผื่อช่วยกันโปรโมท
ครับ อ๋อผมเอ่อเป็นค้าขายอยู่ในดีลกับโรงงาน
สินค้า
อ่ามันเป็นแบบเหมือนปิดอะครับ
อ๋อ อ่า business to business นะ
อ่าครับ
ไม่ได้ไม่ได้ลูกค้าทั่วไป
ไม่ไม่ได้ใช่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 
ธุรกิจเราตอนนี้ก็สบายๆก็มีเวลา
สบายสบายอยู่ได้ครับว่ามันมันมีเวลา
มีเวลา แต่ว่าก็คือต้องรอแฟนเลิกงานประจำก่อนเลยถึงจะมาได้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่
อืม
ก็ รอลูกเลิกแฟนเลิกก็ไปรับแล้วก็มาเลย
อืมแล้วทำไมอยู่กรุงเทพแล้วถึงอยากจะมา
ครับ
มีพื้นที่ต่างจังหวัดอย่างนี้
อืมมันก็อยู่กรุงเทพพี่ก็รู้เนาะเป็นแบบ ที่สี่เหลี่ยมไม่เกินห้าหกสิบตารางวาอย่างเงี้ยมันก็อึดอัดนิดนึง
อ่า
เพื่อนบ้านมั่งอะไรมั่งเสียงดังแต่เราอยากมีที่โล่งๆเนาะ
อ่า อ่า
ไว้เอาดอมั่งเผื่อเพื่อนมากางเต็นท์มั่งอะไรมั่ง
อ่าอ่าอ่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณเก๋พาชมนิดนึงว่าตรงนี้ทำอะไรบ้างเพราะวันนี้เห็นว่าขุดบ่อด้วย
หรือ ได้ได้ ใช่
นะ
ได้ครับ
อันแรกสุดต้องเป็นตัวบ้านก่อน
ตัวบ้าน
ว่า เราคิดยังไงทำไมถึงทำบ้านอย่างนี้แล้วแล้วใครเป็นคนสร้างให้
อัน อ่านี้ช่างหวินครับช่างหวิน
อ๋อเป็นช่างช่างแถวนี้นะ
ช่างแถวนี้ช่างประจำถิ่นแถวนี้แหละ <laughs> ว่าง่าย
อืม คือเพราะพี่เห็นส่วนใหญ่ก็คือมาแล้วสั่งบ้านนอกดาวน์
ๆใช่
แล้วก็มาลงกันทำไมเรา
ผมก็ไปดูหลายที่แล้วน็อกดาวน์ผมว่ามันร้อน
อืม
ถ้าเป็นบ้านปูนบ้านอะไรมันก็อากาศจะเย็นกว่า
อืมอืมอืม
แล้วเราก็จะสร้างได้แบบตามที่เราอยาก
ครับ
อ่าอันนี้ผมก็อยากปรึกปรึกษากับลูกสาวลูกสาวอยากได้บ้านทรงสูง
อ่า นี่คือไอเดียลูกสาวเลย
คล้าย อ่าคล้ายๆนอร์ดิกแต่ว่า
<laughs>
ขอให้มีห้องใต้เพดาน
อ่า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 
อย่างเงี้ยครับ ก็ อย่ามีเออเดี๋ยวพี่ขึ้นไปชมก็ได้นะครับ
ก็คือก็คือตอนนี้เรามีข้างในเป็นเป็นห้องนั่งเล่น
ใช่
แล้วก็เป็นห้องนอน
เป็นห้องนอนห้องน้ำแค่นั้นห้องครัวเราจะเป็น outdoor
ห้องน้ำห้องน้ำก็อยู่อยู่ในบ้านเลย
อยู่ อยู่ในบ้านเลย
แล้วก็มีระเบียง
ใช่
โอเคถามนิดนึงงบอย่างเงี้ยเท่าไหร่ถ้าเพื่อนเพื่อนเขาอยากจะมาทำกัน
ก็ประมาณไม่เกินสี่แสนสามสี่แสนประมาณนี้ได้
โอ้
หลักอยู่ที่เราใช้วัสดุเลือก
ครับ
ถ้าวัสดุไม่หรูหรามากก็อยู่ที่สาม ถ้าเรากระเบื้องเน้นยี่ห้อโน่นนี่นั่นมันสุขภัณฑ์มันก็จะระดับอยู่กระโดดอีกนิดนึง
อืม สามแสนได้หลังขนาดนี้เลย
หลังเปิดไฟหน่อยลูก เดี๋ยว
เออมุมสวย
เข้ามาครับ
สวัสดีค่ะทั้งสองคนเนี่ยคุณเก๋ระเบียงเนี่ยมันมันมันกว้างประมาณเท่าไหร่
สองเมตรสี่สิบ
อ๋อ ก็กว้างใช้ได้แล้วแล้วความยาว
ที่ ยาว ที่แรกอ่ะ ขอไว้เจ็ดแต่ว่าช่างเขาใจดีก็เพิ่มเป็น เจ็ดจุดห้า ให้
อ๋อ
จริงๆอ่ะคุยกันไว้ว่า ยาวเจ็ด
ครับ
ข้างในบ้านกว้างสี่ระเบียงสอง
ครับ อืม
เท่ากับหกคูณเจ็ด
หกคูณเจ็ด
แต่ตอนนี้เวลาเหล็กเขาจะไม่ตัดออก
ครับ
ช่างเขาบอกแถมไป
ก็คือมันได้พื้นที่เพิ่มโดยที่
ได้เพิ่มขึ้น
วัสดุมันก็
เพิ่มอีก
ประมาณนั้นอยู่แล้ว
สี่สิบเซน
ครับ
จากที่คุยไว้สองเมตร
อืมแต่ว่าแต่ว่าถ้าเราสมมุติเราทำเล็กกว่านี้ เราก็ต้องจ่ายค่าวัสดุเท่านี้เพราะซื้อมาแล้วต้องตัดออก
ใช่ ใช่มันต้องตัดออก
เออก็เลยได้อย่างนี้เลย
แต่อันนี้ช่างอ่ะถ้าบางคนเขาจะคิดเป็นตารางเต็มเลยไงแต่อันนี้ช่างวินเขาก็เหมือนว่าหยวนให้ว่าเออมันไม่ต้องตัดทิ้ง
ครับ อืมอืม
ก็ทำเต็มเหล็กเลย
ตรงนี้ก็คือใช้เมทัลชีตแล้วก็
ใช่
เอ่อที่เป็น พี ยู โฟมติดมาเรียบร้อยแล้วไม่ต้องทำเพดานอะไรเพิ่มแล้วก็ทาสีขาว
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ ก็เป็น ตัดสีขาวเลยแล้วก็โชว์คานเลย
อ่า อ่า
ก็ ไม่ร้อนนะครับ โอเคอยู่ครับ
อืมใช่ใช่ใช่
ไม่ร้อนไม่ร้อน
โอเคต่อไปนี่วางแผนหมายถึงว่าตรงนี้หันหน้ามีบ่อน้ำอยู่แล้วขุดบ่อใหม่
ครับผม ขุดบ่อใหม่ตรงนี้
นี่เพิ่งขุดวันนี้เลยสดสดร้อนร้อน
วันนี้เลยครับวันนี้สดๆร้อน
อันนี้ก็คือรอรอน้ำ
รอน้ำ
พอน้ำหน้าฝนมาก็จะได้เก็บในบ่อ
แต่ถ้าเพื่อนๆชอบนะติดต่อโกแตได้เลยช่างสุดยอด
เออแต่ว่า
สามชั่วโมงจบครับ
สามชั่วโมงชั่วโมงละพัน
ใช่
สามพัน
ค่าขุดสามพัน
เออ
สวยงามขนาดนี้
ใช่ใช่แต่ถือว่าถือว่าทำได้ดีครับ
ติดต่อโกแตเลย
ดีครับดีครับ
ครับ
สวยสวย ก็นี่ธรรมชาติจริงๆครับเพราะว่านก
มานก
ทำรังเรียบร้อย
ทำรังเอาออกกี่ทีก็มาครับมาทุกอาทิตย์ ทำใหม่ทุกอาทิตย์
โอเค หลังคา อืมก็คือมีมีห้อง
มีห้องนอน
ห้องนอนที่อยู่ใต้หลังคาห้องนึง
ใต้หลังคากับข้างล่าง
แล้วก็ข้างล่างห้องนึงแล้วก็มีห้องน้ำแล้วก็มีห้องนั่งเล่นตรงนี้รับแขก
ครับ ห้องน้ำแล้วก็รับแขกนั่งเล่น
เอ้ยผมว่าก็ลงตัวดีนะ
ครับ
เพราะถ้าเราเราติดแอร์เนี่ยยังไงมันก็เย็นทั่วถึง
ครับ
เราได้ได้นอนสองนอนคือนอนกันสี่คนสบายสบาย
ข้างบนผมนอนถึงหกเลยนะครับ
<laughs> เหรอ
ครับ
อ๋อ
ไม่ถึงหกกว้างนะครับ
ครับ แล้วก็มีพื้นที่ตรงนี้เพราะส่วนใหญ่ผมว่าพื้นที่มาอย่างเงี้ย
ข้างล่างได้อีกสาม
พื้นที่ที่ใช้ส่วนใหญ่น่าจะเป็นห้องนี้
ข้างนอกข้างนอก
<laughs> เป็นระเบียง
โน่นผมอยู่หน้าห้องน้ำ
หรือ หรือไม่ก็ตรงโน้น
ใช่
เออ
โน่นผมก็จึงไปอยู่ตรงโน้น
ครับ
ส่วนมาก
อันหน้าห้องน้ำทำอะไร
หน้าห้องน้ำก็เป็นครัวตรงนั้นเออ
อ๋อ ก็คือ
คือกินตรงนั้นล้างตรงนั้น
ก็คือคุณคุณเก๋มีครัวแยกต่างหาก
ครัวแยกเอาดอข้างนอก
ครัวแยกเอาดอตรงนั้นแล้วก็ตรงโน้นไว้ทำอะไร
ครับ ก็เป็นที่สังสรรค์จะกางเต็นท์ด้านบนก็ได้ครับหรือจะดูเป็นชมวิว
อ๋อ รับรับลมรับลม
อ่ารับลมเบื้องสูงได้ครับ
อ่าอ่า ตรงนี้ก็เป็นเป็นโต๊ะสูงเออนั่ง
อันนี้ไว้
ชมชมวิว
กาแฟตอนเช้าได้ครับ
กาแฟตอนเช้า ดีครับดีครับลงตัวคือมุมเล็กๆนะของคุณเก๋ในพื้นที่เราเท่าไหร่นะ
หนึ่งไร่ครับหนึ่งไร่
หนึ่งไร่พอดีเลย
ครับอันนี้เราก็
เออเนี่ย
ดี ไอ วาย ทำเอง
เออ
ไม่นอกเหนือจากที่ช่างเขาทำเราก็นั่งทำของเราเอง
ครับ อืมอืมอืมเพราะว่าถ้า
จะได้เจอนะครับเต็มดวงเลยครับ
แต่มุมนี้ก็โอเคเลยนะ
สวยเลยครับ
ใช่ นี่ถามว่าอยู่กรุงเทพจะมีโอกาสได้เห็นอย่างนี้ไหม
อืมไม่น่าไม่น่าบ้านบังหมด
<laughs> เออ มุมเล็กๆน้อยๆที่คุณเก๋ใส่ในรายละเอียดตกแต่งด้วย ดี ไอ วาย ของตัวเองเนี่ย
ครับ
คือมันมันมันลงตัวด้วยเนื้อที่หนึ่งไร่เนี่ยสามารถทำสร้างพื้นที่อย่างนี้ได้เนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ คือมันมันลงตัว
ครับ
ก็อยากให้คุณเก๋แนะนำนิดนึงซึ่งตรงนี้มีห้องน้ำมีห้องอาบน้ำ
ก็ ห้องน้ำห้องอาบน้ำแยกครับ
ห้องอาบน้ำแยกอืม
อ่าเอาต่อเลยก็ล้างหน้าตรงนี้เราก็เล็กๆน้อยๆอย่างนี้เราก็ ดี ไอ วาย ทำเอาเอง
อ่านี่ทำเองหมด
แต่อย่างนี้เราก็เราเราก่อเองทำเอง
อ่า
เราเราเราพอ
อันนี้คือครัว outdoor อ้าวแต่ตรงนี้ไม่ได้ใส่หลังคาใช่ไหม
เอาดอครัวเอาดอ ยังยังยังไม่ทำ
แล้วกะว่าจะทำไหม
ผมยังดูก่อนว่าพอทำแล้วมันจะบังอันนี้ไม่สวยหรือเปล่า
ด้วยความที่ อืม
อ่าต้องดูก่อน
ใช่ใช่
เพราะเราไม่อยากให้มันแน่นมาก
อืม เป็นอ่างล้างจานแล้วตรงนี้เนี่ย
ใช่ใช่ ตรงนี้ก็เป็น
คือตรงนี้เราไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเลยในการปรุงอาหาร
ไม่ไม่ไม่ใช้ผมไม่ใช้เลยผมใช้เตาถ่านหมดเลย
อืมในบ้านก็ในบ้านอาจจะมีบ้าง
อืม บ้านก็เป็นแก๊ส
ครับ
เล็กๆปิกนิก
ครับ อืม
เหมือนแก๊สสนามอะครับ
นี่นี่อ่ะมาดูตรงนี้ นี่ยกมาเนี่ย เตาถ่าน
อืม
ปิ้งย่างได้เลยตรงนี้อืม
ปิ้งย่างได้เลยครับ หรือจะอบจะอะไรถ้าอย่างนี้เราก็ตั้งเป็นพวกต้มพวกอะไรเราตั้งบนนี้เลย
อ่า
อ่าไฟมันก็จะขึ้นที่นี้ตัวนี้ลมก็จะเข้าด้านนี้ควันก็ควันก็จะออกตัวนี้
อืม ต่อไปตรงนี้ อ่า
ครับ อือฮึ
เก๋เก๋เก๋สมชื่อครับ
<laughs>
สุดยอด
อันนี้ก็ อันนี้ก็ไม่ได้แปะนะครับใช้ปูนเอานะครับแล้วก็ใช้กัน
อืมอันนี้ก็ทำเอง
ทำเองครับทำเอง
คือคือครูสร้างสร้างลายเออ
ก็ขีดเองเลย ขีดลายเอาเอง
มีเวลาที่ไหนมาทำเนี่ย
เสาร์อาทิตย์พี่ กลางคืน อ่าหกโมงเย็นถึงหกทุ่ม
เออเนี่ยทำเนี่ย
เนี่ย ใช่
สุดยอดสุดยอด
เพราะว่ามันมันมันร้อนเราก็ทำกลางคืนเปิดไฟนั่งทำไปเรื่อยชิลไป
อืม
อืม
เดี๋ยวเราไปดูมุมมุมอื่นกันเนาะ
เชิญครับ
พาไปดูมุมอื่นกันบ้าน
ซื้อที่แถมหมา
<laughs>
<laughs> ตอน
เนี่ยมันยิ่งสวยอ่ะเออ
อ่าเออ
ก็เนี่ย มุมนี้ก็น่าจะเป็นมุมโปรดของคุณเก๋อีกมุมหนึ่งนะ
ใช่ใช่
ตั้งแต่ชิงช้านี่นี่ใครอยากได้
ครับ อันนี้ก็ลูกอยากได้เราก็ว่าออกแบบว่าเออเอาอย่างนี้ ทำมืออย่างเงี้ยตัวทำมืออย่างเงี้ย
<laughs> โอเคอ่ะตรงนี้น่าจะเป็นมุมโปรดของแม่บ้านไหมเนี่ย
ก็
<laughs>
ใช่ครับใช่ใช่ของเด็กๆก็จะชอบมาปิ้งย่างตรงนี้เนาะครับ
อ่า
อ่า
เออตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง
ตรงนี้ก็เป็น ดี ไอ วาย คิดเองลองทำดูว่าอะไรมันจะดูเหมาะกับบ้าน
นี่นี่หินนี่เอาจากที่ไหนมา
หินนี้ก็เก็บจากตีนภูเขามา <laughs> ไม่รู้ใครจะว่าอะไรอะแถวๆนี้แหละครับ
<laughs> แถวเนี้ยนะ ไม่เป็นไรหรอกไม่มีใครใช้
ขอยืมขอยืมมาใช้ไม่เห็นมันอยู่แบบ
ไอ้นี่ก็ไอ้นี่ก็เท่ดีนะปิ้งย่าง
นี้ก็ อันนี้ถ้าเพื่อนๆอยากก็สั่ง Lazada ครับ
อืมมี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 แม่บ้านผมอยากอยู่
ไม่กี่ตังค์ ใช่ใช่
เนี่ยเอาไปใช้ ไอ้ไอ้นี่ก็ทำเอง
เท่าไหร่อะลูกเก้าร้อยนะ Lazada เนี่ยตัวนี้เก้าร้อยนะพี่ประมาณเก้าร้อย
ไอ้เนี่ยนะทั้งชุดใช่ปะ
ทั้งชุด พันหรือเก้าร้อย พันกว่าบาทประมาณ
แต่ข้อเหล็กก็แข็งแรงอยู่นะ
แข็งแรงอยู่ครับ
อืม ตรงนี้ก็คือปิ้ง
อ่าทดสอบเรียบร้อยแล้วใช้ได้
อืมอืม
<laughs> ย่างได้เรียบร้อย
ย่างต้มน้ำ
อย่างอย่างพวกอย่างนี้ก็ถ้าเพื่อนๆทำก็ไม่ไม่กี่สตางค์นะครับ
เออ
ก้อนละสิบเก้าบาท
ใช่ไหมใช้อิฐใช้อิฐ
สองรูนี่สิบเก้าบาทใช้บล็อกรู
แล้วก็ อันนี้คือซื้อเป็นแผ่นมา
ซื้อเป็นแผ่นมาพวกไม้ลัง
แล้วเรายึดยังไงครับคุณเก๋
ไม้ อ๋อผมใช้กาวตะปูยิงเลยครับ เป็นมันเป็นเหมือนกับซิลิโคนนะครับกาวตะปูแต่ว่ามีความเหนียวกว่า
อืม อ่า ครับ
เขาฉีดปุ๊บวางปุ๊บมันก็ล็อกเลยครับ
อ๋อ แปะยึดเลย
ใช่
เออเราค้างอยู่ตรงโน้นเพราะว่าเราอยากจะชม
อ๋อค่ะ
บ้านก่อนพระอาทิตย์ตก ก็เลยอยากรู้ว่า ตอนเริ่มต้นเนี่ย
ค่ะ
ใครเป็นคนอยากได้ที่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ย
อืมจริงๆอะอยากได้เหมือนเหมือนกันนะคะ ว่าแบบอ่านครปฐมลองมาสุพรรณดูแล้วก็แบบเออแล้วเขาก็เหมือนแบบอ่าลูกสาวเปิดดู
อืม ครับ
แล้วก็มาเจอที่นี่
อ๋อแล้วคือคือ
ก็
คือไปมาหลายที่ก่อนละ
ใช่ค่ะไปมา
อ่า
มามาหลายที่ค่ะ
ครับ
ไปเอ่อแถวสุพรรณแล้วก็มาตรงเอ่อการเนี่ยค่ะแต่ว่าคนละอำเภอ
อืม
เออก็เข้าไปดูแต่ว่าที่มันเหมือนมันลึกแล้วมันก็เป็นเหมือนป่า
อืม
ป่าอ้อย
ป่าอ้อยแล้วมันไม่มีเพื่อนบ้านไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ดูแบบวังเวงดูน่ากลัวเหมือนกันที่อะ
อืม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 
มาตั้งแต่เช้าอ่ะพี่ต่อเพราะไม่ถูกใจสักที่
อ๋อ เออ เออ
ที่อื่นก็ถูกกว่านี้นะ
ไม่ไม่ถูกใจคือหมายถึงว่า
คือไม่
พ่อแม่หรือว่าลูก
ทั้งหมดอ่ะ
ทั้งหมด
ใครคะ
คือคือมองแล้วว่าอยู่แล้วน่ากลัว
อืม
ที่ที่ไม่ใช่ที่นี่นะ
อืม
ที่อื่นมันไม่มีเพื่อนบ้านไม่มีสิ่งแวดล้อมอย่างนี้ ก็เอาเป็นที่สุดท้ายที่แรกผมจะจะกลับจะไม่มาแล้ว
กลับบ้าน
อ่าอ่า
แต่แฟนเขาบอกว่า พี่แต่โทรผู้จัดการแต่โทรมาแล้วก็ไปที่
มันมัน อ่า เออมัน
ที่สุดท้าย
มันจะเป็นของเรา
อืม พอมา
แล้วจน
<laughs>
ถึงอะพี่ยังไม่ได้เข้าเลยนะ
ได้ยืนคอยนานมาก
อ่า
แค่มาถึงตรงทางเข้าปุ๊บพอเจอที่โล่งๆตรงนี้แล้วเห็นบ้านคนแฟนบอกว่าซื้อสังคม
เออ เออ
ซื้อเลย
ครับ
ทุก
กี่เดือนแล้วเข้ามา
อืมน่าจะเกือบปีแล้วเนาะ
เกือบปีแล้ว
เกือบปีแล้ว
ครับ
ก็ปีปีที่แล้วประมาณ
ใช่ใช่
ปีที่แล้วน่าจะ
กลางกลางไหมคะ
กลางกลางปี
กลางกลางกลางปีใช่ค่ะ
กลางกลางปีเกือบครบปีแล้วเนี่ยไกลละไกลละ
อ่า อาจจะ
กลางกลาง
ตอนหน้าฝนนะมาตอนช่วงหน้าฝนนะเนาะ
อาจจะ ครับ
ตอนนั้นมาก็เหมือนกำลังจะทำเฟสเออ
อืม เจ็ด เอฟ
ใช่ค่ะใช่ค่ะตอน
ครับ เจ็ด อี ตอนนั้นก็เริ่มอาจจะเริ่มโอนกันไปเริ่มขายแต่ว่ายังไม่หมดยังไม่มีใครมาสร้างบ้าน
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ที่มาก็มีบ้านไปดูก็ของคุณเก่งกับพวกกลุ่มเขาแค่นั้นนะ
ค่ะ
คุณเก่งพี่ปรา
ที่แรก
ใช่
โมทมียัง
ๆเก่งอ่าประโมทมาแล้ว
อ่า
มา
แล้วก็
พี่ปราโมท
แล้วค่ะ
คุณเก่งบ้านเหลืองอ่ะอ่าแล้วก็พี่โมด
อ่า ครับอันนั้นได้ไปคุยกับเขาก่อน
นั่นแหละ คือคือไปครั้งแรกไปบ้านพี่โมดเลย
คุย
อ่า
<laughs> เขาคุณแต่พาไปแนะนำ
บ้านคุณบ้านคุณเปิ้ล
อ๋อ
อ่า
เข้าบ้านคุณเปิ้ล
อ่า
คุณคุณคุณนั้นก่อนคนบ้านไม้อ่ะ
เออ
คุณพี่ประโมท
อืม ปราโมทก่อน
ใช่
ก็คือพี่พี่ประโมทเนี่ยพอเราโอนเจ็ด เจ็ด อี เสร็จแกก็เอาบ้านมาเลย
มาลงเลยอ่า
น่าจะเป็นคนแรกของ
นั่นแหละที่ผมผมดูคลิปเขานั่นแหละ
ของเฟสเจ็ดอี แหละ อ่า
คลิปพี่โมดมาลงนั่นแหละ
อ่าก็เลยก็เลยได้มาเจอที่นี่
ผมก็เลยเออได้ได้ดูต่อๆมาว่าเออมีนะตรงนี้เออก็น่าดูนะก็ลองลองแวะมาดู
ใช่
อืม
แล้วพอดีวันวันที่มาเขากำลังลงต้นไม้
ครับ
ก็เลยแบบอ่า
ไม่แล้วเราดูคลิปอ่ะ
ดู ดูบรรยากาศเขา
เราดูพี่วิทย์ลงคลิปอ่ะ เราดู
ใช่
มันทำไมแปลกกว่าชาวบ้านเขา
อ่า
ส่วนมากที่เขารีวิวขายที่เขาก็จะ โชะโชะเร็วขายโชะเร็วขายอย่างเดียวแล้วแบบ
ขายขายอย่างเดียว
อ่าอ่า
เหมือนไม่ค่อยมี story ให้เราดูอ่ะ
ครับ
ถ้าของพี่วิทย์มันจะเป็นแบบว่า story มีเพลงก็เพลงก็แปลกอีกแหละ อ่ามาเป็น story เป็นแปลกๆมาแล้วเราก็เราก็เลยดูเรื่อยๆไง
เหมือนเล่าเรื่อง
นั่นแหละเป็นเหตุผลที่มีอะไรเพิ่มเติมเราก็มามาแชร์ให้เพื่อนบ้านต่อ
อืมอืม อันเนี้ยที่ชอบอะคือ ขายก็ยังบริการหลังการขายแต่อันอื่นที่ผมดูอะราคาที่ไปดูแรกๆอะราคาเขาเขาถูกกว่าแต่เขาดูแล้วเหมือนว่า
อ่า
ช่วยตัวเองทุกอย่างเนี้ย
อ่า
ก็ไม่คุ้มอะ
อันนั้นต้องตัดสินใจกันเอง
ลากไฟเองหาน้ำเองนี้มันถูกกว่าแสนหนึ่งเราก็ไม่คุ้มเพราะเราไม่มีทางไปเอาไฟได้หรอก
โอ้ไม่ได้แล้วครับ
เงินแค่นั้นนะ
เฟสหนึ่งก็ไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
อ่าใช่ใช่เราก็มองอยู่
เออ
แล้วอีกอย่างว่าหาเพื่อนที่จะมามามาสร้างบ้านแบบติดติดกันอย่างเงี้ย
อืม
ไม่น่ามี
จากซื้อที่ดินเสร็จกี่เดือนกว่าจะตัดสินใจสร้างบ้าน
อุ้ย
โอ้ยเร็วมาก
เดือนเดียวมั้ง
เหรอ
ครับ
เร็วเร็ว
เออทำไมถึงทำให้มั่นใจกันนั้นนะหรือจริงๆเราอยากจะสร้างบ้านนะอยู่แล้ว
เร็วมาก อืม มันอยากอยู่แล้วพี่ใจแต่ทีนี้เรา หนึ่งช่างด้วยแหละถูกใจไหมมีช่างไหมกังวลเรื่องช่างแรกๆก็ไปดูน็อกดาวน์อะไรพอดูเสร็จมันก็เล็กอะพี่ราคาอยู่สองสามแสนแต่ก็สามคูณหกเงี้ย
อืมอืมอืม ใช่ใช่
บางที
อ่า
ค่าขนส่งอีกหมื่นหนึ่ง
แบบก็ไม่ถูกใจ
ครับ
ไม่ถูกใจพอไปยืนดูแล้วร้อน
อายุใช้งานผมว่าอย่างนี้ดีกว่า
ใช้งานอย่างเงี้ยถาวร
ค่ะ
เออ
อยู่ยาว
ใช่อยู่เป็นปูนตรงก็
สี่ห้าสิบปีสามสิบปีอยู่ได้อย่างเงี้ย
แบบว่าเออให้อย่างน้อยก็มีไอเดียออกแบบเองหรืออะไร
อืม
ตอนนี้ก็เหมือนลูกสาวก็ช่วยเขียน
เออเก่งอ่ะ ไม่ผิดหวังเนาะ
ครับ มาเลยครับเฟสยังเหลืออยู่เหลืออยู่ไหมครับพี่
<laughs> เฟสสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ตอนนี้มีสิบเอ็ด ดี เรา สิบเอ็ด ซี เหลือนิดหน่อยแต่สิบเอ็ด
อืม
ดี ก็ยังมีเหลืออยู่แต่ว่าอาจจะแปลง
อืม
หนึ่งไร่รู้สึก เกือบจะหมดแล้วมีไร่ครึ่งอยู่
อืมอืมอืม
นะ
คือคือไม่เคยไม่เคยเห็นที่อื่นอะว่าง่ายๆเหมือนแบบใส่บาตรตอนเช้ามั่ง
อ่า อ่า
ปีใหม่เลี้ยงมั่ง
มาเจอกันมั่ง
ขายเสร็จ อย่างน้อยมาเจอหน้าลูกค้าได้ก็โอเคแล้วล่ะ
อืม
ไม่แต่แต่อันนี้ถือยังยังมองว่าแบบโหมันเป็นเหมือนสังคมแบบ อีก อีกอันหนึ่งเลยอะที่แบบว่าได้มารู้จักกันแบบ
ครับ
อืมจากที่แบบแค่คิดว่าเหมือนมาซื้อที่ทิ้งไว้เฉยๆแต่ไม่อะ
อืม
เหมือนแบบ
ผมว่าอย่างน้อยมันโชคดีอย่างน้อยเราอยู่ระหว่างวัดเนาะสองวัด
ครับครับอืมมันมันเชื่อม
แล้วทำให้การจัดตรงอย่างแล้วพื้นที่ตรงนั้นที่เราเราตักบาตรเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่ของวัดอยู่แล้ว
ค่ะ
อือฮึ
ซึ่งมันเป็นพื้นที่ที่หลวงปู่แกก็ตั้งใจสร้างเป็นลานอโศกลานที่ปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว
ครับ
ก็เราก็เลยไปเจอกันตรงนั้นได้พอดีและกิจกรรมอื่นเราก็ มันก็ยังมาอย่างนี้เราก็ต้องมีสังคมบ้างอะนะเออ
ค่ะ
เพื่อนผมดูคลิปเขายังว่าอุ้ยทำบุญบ้านเหรอบอกว่าไม่ใช่มันเป็นกิจกรรมของทุกวันอาทิตย์
ได้
ใช่
เพื่อนผมที่เขาดูคลิป
ของโครงการ
หมายถึงที่ไปตักบาตรนะนะจริงๆเราต้องการหาเพื่อนมากกว่า
ใช่ใช่อย่าง ใช่ใช่ใช่แต่เพื่อนบ้านที่นี่ดีดีดีหมดเลยนะครับดีหมดเลยนะที่ที่สัมผัสมาบอกโอเคหมดเลย
เลย ครับ
น่ารัก
น่ารักทุกคน
ก็เหมือนดึงดูดนะ
ครับ
ว่าเราชอบคล้ายๆกันอย่างเนี้ยมันก็ดึงดูดคนที่คล้ายๆกันเข้ามา
อืม หนึ่งทุกคนปลูกต้นไม้หมดเดี๋ยวมันก็จะเขียวสวย
ใช่
เอาอีกสักห้าปีสิบปีเราแก่ไปเรามาอยู่อ่ะมันก็จะร่มเย็น
ครับ ก็ตั้งใจคือ พอเกษียณแล้วเข้ามาอยู่เนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่ คือไปไปมามาแหละพี่แต่ว่ามันมันไปมามันง่ายไงมันสามารถไม่นอนก็ไปถึงนอนก็ได้ไม่นอนก็ได้มันใกล้
อ่า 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 โอเค
อย่าเถียงกัน
ก็ มาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวให้คุณ เก๋กับคุณนุช
ค่ะ
มีอะไรจะฝากเพื่อนๆที่ติดตาม เพจบ้านสวนวิวเขา กับช่อง YouTube บ้านสวนวิวเขา
ครับ
บ้างไหมหรือว่ามีอะไร
มีมีเพราะจากที่สัมผัสมาผมก็ไปดูหลายที่เนาะ ผมว่าที่นี่เป็นที่ที่ สรุปจบ
อืม
ทุกอย่างทั้งเพื่อนบ้านทั้ง
บรรยากาศ
เจ้าของบริการทุกอย่างน้ำไฟผมว่าโอเคสุดเพราะว่าสังคมแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆกรุงเทพนี่ อยู่กันยี่สิบปีก็ยังบางคนไม่รู้จักชื่อกันเลยหัวซอยท้ายซอย
อ่า อันนี้เรารู้จักกันเกือบหมดแล้วนะ
อันนี้รู้จนแฟนผมบอกว่าทำไมคุณทักเขาไปมั่วเลยหมดเลยบอกก็รู้จัก
อ่า เออก็เราไปนั่งวงตอนเช้านี่วันอาทิตย์เรารู้จักแล้ว
ก็รู้จัก
แต่ว่าผมจำ ผมจำได้น่าจะเกือบหมดทุกบ้านแล้วนะ
แต่บางคนเราอาจจะจำชื่อเขาไม่ได้หมดแต่เราจำหน้าตา
แต่เราจำหน้า
อ่า
เขาเขาก็ทักกัน
ได้ก็ทักทาย
อ่า
อ่าเดี๋ยวก็ค่อย
กัน
ใช่
ซึมซับกันไปว่าเออพี่อะไรนั่งไง
อ่า
ขอเบอร์กันไปมันก็เป็นสังคม
อ่า
อืมที่ดี
ใช่
ใช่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 กรุงเทพ
ที่ดีข้อสำคัญนะพี่วิทย์
อืม
หนึ่งถ้าเราอยู่ไกลนะเราแก่ตัวมาไม่มีใครเยี่ยมเราหรอกครับถ้าไปอยู่สักสี่ห้าร้อยโล
อ่า
อย่างนี้เราป่วยเราเจ็บลูกเรามาได้
อ่า
อันนี้สำคัญสุดคนนำมาหาเราได้มาเยี่ยมเราได้
ใช่ อ่า
มันไม่ไกลครับ
ครับ
มันจับต้องได้
<laughs> จับต้องได้
จับต้องได้
ได้ครับโอเค
อันนี้สำคัญสุด
ก็ขอบคุณคุณเก๋และคุณนุชมากวันนี้นะครับครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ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 สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับครับ
ครับ
ครับก็ได้เวลาสังสรรค์แล้วเนาะ
<laughs> เดี๋ยวเราเราเราไปต่อกันวงตรงนี้
อ่า
ไม่ต้องมีมากมาย สบายหนึ่งไร่เศษเศษมีบ้านเล็กไว้คอยพักกายปลูกไม้เป็นอาณาเขต ลานหญ้าเลี้ยงสัตว์พร้อมเสร็จ มีเน็ตให้ดูออนไลน์